ระวังระวัง ระวังของ
เราก็ไม่เห็นวันแหละ เอานะเอา ไม่เป็นไรแล้วก็แตกใหม่ได้ วันนี้นั่นไปเลย รถออกนี่เลย
เนี่ยแบบนี้
ได้แบ่ง
อาจารย์วาง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไม่เป็นไรอนุโมทนาเอา แล้วธงธรรมจักรเอามาได้เปล่า ธงสูงธงที่เด็ก อยู่ข้างนอกเปล่าเลย ที่พระอาจารย์รักษาสัจจะกับเขา ว่าจะพาคนมาทำบุญอ้าวฟังนะโยมเล่าเรื่องนิดหนึ่ง โยมไปว่าเจ้าแม่ด้วยทางนู้นด้วย ทางนู้นมี พระอาจารย์มาครั้งแรกเนี่ย เขาบอกว่า เอาบุญมาฝากผม เขาบอกมีแต่คนมาขอหวย ไม่ค่อยมีใครนำบุญมาฝากเขาเลยอาจารย์โอเคเดี๋ยวจะนำคณะมาทำบุญเป็นกลุ่มใหญ่ นะวันที่12เพราะฉะนั้นพระอาจารย์ไม่ทิ้งสัจจะนี้ต้องพามาให้ได้ เราก็จะได้พบเห็นในสิ่งที่สื่อเขาลงไปเยอะละ อ้าว ทีนี้เราจะสวดบทนี้เป็นบทสวดบูชาพญานาค
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สวดเป็นภาษาบาลีแล้วแปลเป็นไทยไปเลยนะพร้อมๆกันนะ วิรูปะเหหิเมเมตัง
ข้าพเจ้ามีเมตตาจิต
กับงูตระกูลวิรูปักขะทั้งหลาย
เมตตังเอราปะเตหิเม ข้าพเจ้ามีเมตตาจิตกับงูตระกูลเอราปะขะทั้งหลาย ฉัพพยาปุเตหิเมเมตังข้าพเจ้ามีเมตตาจิตกับงูตระกูลฉัพพยาปุตตะทั้งหลาย เมตังกันหาโคตมะเกหิจะ ข้าพเจ้ามีเมตตาจิตกับงูตระกูลกันหาโคตมะทั้งหลาย อาปาทะเกหิเมเมตังข้าพเจ้ามีเมตตาจิตกับสัตว์ไม่มีเท้าทั้งหลาย เมตังทิปาทะเกหิเม ข้าพเจ้ามีเมตตาจิตกับสัตว์สองเท้าทั้งหลายจตุปะเตหิเมเมตังข้าพเจ้ามีเมตตาจิตกับสัตว์สี่เท้าทั้งหลาย เมตังพหุปะเตหิเม ข้าพเจ้ามีเมตตาจิตกับสัตว์มีเท้ามากทั้งหลาย มามังอปาทะโกหิงสิ ขอสัตว์ไม่มีเท้าอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้าเลย มามังหิงสิทิปาทะโก สัตว์สองเท้าก็อย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้าเลย ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงผู้มีลมปราณ สัพเพภูตาจะเทวดาและเหล่าผู้สัตว์ทั้งหลาย ผู้หาลมปราณมิได้ สัพเพภัตตานิปัสสันตุจะประสบแต่ความ พุทโธ พระพุทธเจ้าทรงมีพระคุณที่สุดที่ประมาณ อัปปมาโนธัมโมพระธรรมมีพระคุณอันหาประมาณไม่ได้ อัปปมาโนสังโฆ พระสงฆ์มีพระคุณที่สุดจะกำหนดปมาณวันตานิสิริสปานิสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายอันมีประมาณคือ อาหิวิชิกาสัตตคีงูแมงป่องตะขาบอุณนานาทีสารคูสิกาแมงมุมตุ๊กแกและหนู กาตาเมรักขาตาเมปตา ขอสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น
มาด้วย มีไหม น้ำกรวดน้ำพระอาจารย์จะเราจะ แบ่งบุญอุทิศบุญทั้งหมดที่เราทำมาแต่อดีตชาติแล้วก็ถึงเมื่อเช้านี้อุทิศบุญให้เขา เราเทวดาเขาต้องการบุญนะ <coughs> เราอุทิศบุญให้เขาให้เขามีพลังบุญจะดูแลรักษาศาสนสถานแทนพวกเราสถานที่ลึกลับอัศจรรย์เหล่านี้เราได้มาแล้วด้วยเขาเปิดเนี่ย นะ พร้อมไหมเอ่ยใครมีน้ำก็ ยืนกรวดเลยนะ
ส่งน้ำให้พระอาจารย์
ไม่กรวดเองเลยพระอาจารย์จะคนให้พรโยมตั้งจิตแผ่บุญ ไปทุกทิศทุกทาง มีน้ำไหมเอ่ย นั่งกรวดตรงเนี้ยใครว่างก็กรวด อ้าวราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยธามณิโชติรโส ยะถา สัพพิติโยวิวัฒภวะอภิวา ทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พลัง มีเวลา10 นาทีขึ้นรถโยมถ่ายรูปได้ตามสะดวกแล้วก็ขึ้นรถไปต่อไปวัดขุนอินต่อ ใครจะทำอะไรก็ตามสะดวกได้นะโยมมีเจ้าพ่อเจ้าแม่สารพัด นำบุญมาฝาก อันนี้ กับ สังฆทานเอาไปถวายที่โต๊ะหมู่บูชาที่ศาลานะถวายเป็นพุทธบูชาเลย ตรงข้างหน้าตรงนู้นน่ะ นี่แหละถือถวายเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะผูกเอง เจ้าหน้าที่เขาจะผูก เสร็จแล้วอีก10 นาทีขึ้นรถจะไปต่อเดี๋ยวจะตะวันตกดินก่อน เราได้มาแล้วสถานที่ศักดิ์สิทธิ์วัดร้าง มีวิญญาณเป็นเจ้าวาด มีวิญญาณเป็นเจ้าวาด ไม่ใช่เอาพระสงฆ์เป็นเจ้าวาด เพิ่มพลังบุญให้เราพญานาคโยมพญานาคเทวดาพระเทวดาพระพรหมเขาจะมีกำลังรักษาดูแลวัด โยมทิ้งไว้เลยเดี๋ยวก่อนเอา ไว้ที่นี่เลยเขาจะดูแลต่อ เขาจะปลูกอย่างนี้แหละเราก็ทิ้งไว้ให้เขาจัดการ มีเจ้าพ่อเจ้าแม่ตรงเยอะเลยโยมข้างหน้าไปหน่อย อีก10 นาทีไปต่อนะเดี๋ยวไม่ทันคนเป็นช้าง เขาเป็นนาคหนุ่ม ใครจะบูชาพญานาคต้องมีน้ำโยมถ้าโยมบูชาพญานาคที่บ้านต้องมีน้ำเขาไม่ เอาวางไว้นั่นแหละโยมพิงไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเขาจัดการต่อ
เข้าไม่ได้ค่ะ
อำเภออะไรทองนี่แหละ ใช่ใช่
ทำไมมาตรงกับเราอ่ะ
ทีเดียวเลย3 ใบ
เอาเลยไอ้ฮะ3 ตัวเหรอ มีอยู่2 ตัวในนั้น ที่เราจะเล่น
ก็มีน้ำตลอด เพราะว่า ไปไหน
เอาก็ยืนข้างๆก็ได้ สองคนเลยสองคนเลย นี่เล็กขึ้นมา
วันนี้มาชื่นชมบารมีแค่นี้ก็เป็นพญานาค
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ พุทธสถานวัดแจ้งนะคะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดอ่างทองค่ะ
เนี่ยตัวให้ที่สุพรรณไปบอก
และด้านหลังของแบมนะคะ ก็คือศาลเจ้าพ่อนิลการค่ะ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องการขอหวยมากๆเลย เดี๋ยวดูกันค่ะว่าวันนี้จะมีใครถูกหรือเปล่า
ได้เลยนะคะ
เรามา
970
กราบพระ
มีไหมหนู
เฮ้ย12 ล้านเลยเหรอ
มีไหม970มีไหม
นี่มีใบเดียวเหรอ
มีใบเดียวค่ะไหน970ไม่มี
ค่ะ ซึ่งที่วัดแห่งนี้นะคะ แปลกมากๆเลย เพราะว่าตั้งอยู่ที่เกาะกลางถนนเลยค่ะ สาเหตุที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า เราไม่สามารถตัดผ่านวัดแห่งนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดถนนจึงต้องตัดแบบเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาค่ะ ทำให้วัดเนี่ยอยู่ตรงกลางถนนเลยค่ะ
200เหรอ200พอดีเหรออ่านแล้วนี่ว่า90 80
โอ้ยสงสารคนขายไปรับมา90เลยป้าจะตาย
ทำไมแผงนี้ยังไม่เห็น
ขอลูกขอคำหน่อยนะจ๊ะ
ต้นน้ำอยู่นี่ลูก ปัดเดินมาอ๋อปัดหายไปไหน ไปว่ากันก็ได้ปัด
เขาผ่านไหมล่ะ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยขอโทษนะคะ
9 ดอก9 ดอก
ไม่มีอ่ะ
9 ดอก9 ดอก จุดธูป9 ดอกเลยนะครับไหว้แม่ ไหว้แม่ได้เลยครับมีทั้งสองแม่ทั้งแม่กิ่งแก้วแม่เกศแก้ว เราไหว้รวมก็ได้เรียกแม่กิ่งแก้วแม่เกศแก้ว ได้ทั้งสองแม่นะครับแม่นู้นก็คือแม่เกศแก้วแม่กิ่งแก้ว
มา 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 มา
ย้อนกลับไปซื้อของนั่นเลย